ทีนี้มาดูเรื่องของเวียดนามกันบ้างหลายฝ่ายบอกโอ้โหเวียดนามนี่ตอนนี้ติดจรวดเทอร์โบเลยนะครับแต่ต้องยอมรับอย่างถ้าไปดูในไส้ในนะครับมีอยู่หนึ่งปัญหาที่เป็น pain point ของนักลงทุนต่างชาติในเวียดนามจนกระทั่งทำให้บางบริษัทเขาลังเลครับอาจจะมีการลดปริมาณการลงทุนในเวียดนามลงและนั่นคือสิ่งที่ไม่เกิดกับประเทศไทยครับนั่นคือเรื่องของกำลังไฟฟ้าไม่เพียงพอและไฟตกบ่อย สำหรับอุตสาหกรรมนะถือเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเราลองมาดูกันบ้างว่าส่งผลกระทบอะไรกันบ้างเพราะล่าสุดนี้ Intel ซึ่งก็ใช้ฐานการผลิตนะครับที่เวียดนามเนี่ยเป็นการผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์แต่ปรากฏว่าพอมาเจอแบบนี้หนักเข้านะครับก็เลยคงต้องถอยไปก่อนระดับหนึ่งเลยนะฮะทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าเวียดนามเนื้อหอมจากสาเหตุที่ว่านะครับ เกิดเหตุการณ์ความขัดแย้งภูมิรัฐศาสตร์จีนแล้วก็ทางด้านของสหรัฐอเมริกาจนกระทั่งเกิดสิ่งที่เรียกการเคลื่อนย้ายฐานทุนประเทศที่ได้รับอานิสงส์ก็แน่นอน3ประเทศครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นคือไทยอินโดนีเซียแล้วก็เวียดนามด้วยนะครับสำหรับเวียดนามเองนะครับได้ Apple Inc. เข้าไปนะครับย้ายฐานการผลิต Apple Watch MacBook แล้วก็ AirPods Supplier รายใหญ่ครับอย่างเช่น Luxshare Precision Industry Foxconn Samsung นะครับเขาว่ากันว่าถนนทุกสายมุ่งสู่เวียดนามเลยแต่ปัญหาคือเขาเจอความมั่นคงทางพลังงานที่แก้ไม่ตกสักทีนะครับสำนักข่าว South China Morning Post จากฮ่องกงรายงานนะครับบอกว่า Intel ครับ <coughs> ผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่เลยนะครับจากสหรัฐอเมริกาตัดสินใจระงับแผนการขยายการลงทุนในเวียดนามนะครับซึ่งเป็นแผนการขยายการลงทุนเบื้องต้นเนี่ย2เท่าสิ่งนี้ส่งผลกระทบกระเทือนแน่นอนนะครับต่อเป้าหมายในการผลักดันอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ในการความพยายามเวียดนามในการสร้างให้เวียดนามเป็นศูนย์กลาง supply นะครับอิเล็กทรอนิกส์ภูมิภาคของทางรัฐบาลของเขาทีนี้แผนระงับอันนี้ก็น่าจะแปลกใจนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้โจไบเดนเนี่ยเดินทางไปเยือนเวียดนามนะครับแต่ปรากฏว่าข่าวนี้ออกมาหลังจากที่ลุงโจเนี่ยกลับไปสหรัฐอเมริกาแล้ว <coughs> ถามคือแล้ว Intel ทำไมถึงพับแผนการลงทุนซึ่งน่าจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับเพราะเพิ่มเป็นอีก1เท่าตัวตามรายงานบอกว่าเสถียรภาพด้านพลังงานระบบการจ่ายไฟฟ้าระบบราชการที่มีกฎระเบียบของรัฐที่เยอะจนเกินไปอย่างไรก็ตามครับเวียดนามณเวลานี้ยังคงเป็นศูนย์กลางการผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นที่ตั้งของโรงงานผลิตเซมิคอนดักเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดเลยของ Intel เพื่อประกอบนะครับบรรจุภัณฑ์และทดสอบชิปมีการขยายกำลังการผลิตมาโดยตลอดเลยนะครับนอกเหนือไปจากนี้ครับเวียดนามเองมุ่งมั่นผลักดันในการที่จะทำให้ประเทศเป็นศูนย์กลาง supply chain เป็นตัวเลือกการลงทุนจากจีนแผ่นดินใหญ่และไต้หวันท่ามกลางเรื่องของความขัดแย้งภูมิรัฐศาสตร์นี้อย่างไรก็ตามพอสอบถาม Intel ไปบอกว่าทำไมถึงได้ชะลอการลงทุนในส่วนนั้นตอนนี้ยังไม่ได้มีการแสดงความคิดเห็นใดๆนะครับได้แค่บอกว่าเวียดนามจะยังคงเป็นส่วนสำคัญของการดำเนินการผลิตทั่วโลกเพราะความต้องการเซมิคอนดักเตอร์ที่เพิ่มสูงขึ้นทีนี้การลงทุนของ Intel ครับนอกจากจะประกาศขยายการลงทุนในยุโรปนะครับเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับในเวียดนามนะครับแต่ว่าการลงทุนในเวียดนามเจอปัญหานี้นะครับก็คือการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้านะครับทำให้ผู้ผลิตหลายรายต้องระงับการผลิตชั่วคราวด้วยเช่นเดียวกันครับ Intel ที่ลดความเสี่ยงการลงทุนนะครับเรื่องการผลิตชิปย้ายออกจากเวียดนามนะครับแล้วไปมาเลเซียแทนซึ่งเป็นหนึ่งในคู่แข่งหลักของเวียดนามในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย ทีนี้เรามาดูกันบ้างครับเรื่องของความไม่มั่นคงทางพลังงานของเวียดนามมันแปลว่าอะไรคือบ้านเราจะไม่เจอปัญหานี้นะครับเพราะบ้านเราเนี้ยมีกำลังการผลิตไฟฟ้าเนี่ย 52,000 เมกะวัตต์นะครับในขณะที่เราใช้จริงเอา peak เลยหน้าร้อนเต็มเหนียวเลยนะฮะก็คือ 39,000 เมกะวัตต์อาวนะครับมีความหมายเรามี surplus หรือส่วนเกินใน 42% เพราะฉะนั้นโรงงานที่มาประกอบที่บ้านเราไม่ต้องเจอปัญหาไฟตกนะครับปัญหาไฟตกที่จะหลักๆจะมี2ประเทศเลยคือเวียดนามกับเมียนมานะครับดังนั้นเราลองมาดูกันบ้างว่าคำว่าปัญหานะครับที่บอกว่าไม่มีเสถียรภาพทางพลังงานไฟฟ้ามันแปลว่าอะไรนะครับตอนนี้ประชาชนมากกว่า 100,000 ครัวเรือนนะครับกับภาคธุรกิจเองเจอปัญหานี้คือวิกฤตพลังงานคำว่าไฟตกสำหรับบ้านไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกครับแต่สำหรับอุตสาหกรรมเนี่ยการที่ไฟตกระดับแล้วมา boost เครื่องใหม่เนี่ย แพงมากนะครับใครเป็นเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมรู้ว่าแบกไม่ไหวถ้าเดือนหนึ่งตกสัก3ครั้งก็ปาดเหงื่อแล้วนะครับทีนี้ครับก็จะพยายามมีการแก้ไขปัญหาส่วนหนึ่งเลยเวียดนามใช้ PV ครับก็คือ Photovoltaic หรือว่า Solar Cell แต่ว่าที่สุดแล้วก็ยังพบว่ามันก็ยังไม่ work อยู่ดีละครับ โดยเฉพาะยิ่งเลยเวียดนามเจอสภาพอากาศที่ร้อนจัดหลายคนตั้งคำถามบอกร้อนจัดก็ดีสิไม่ใช่นะครับมันไม่ได้ถูกออกแบบเข้ามาว่าร้อนแล้วดีนะครับมันต้องอากาศกำลังพอดีแต่ UV เยอะหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นแดดร้อนบ้านเราบอกว่าทำไมบ้านเราโซลาร์เซลล์ถึงจะไม่สามารถผลิตกำลังไฟฟ้าได้เยอะคำตอบคือร้อนนี่ไม่ได้เกี่ยวนะครับมันเกี่ยวกับส่วนอื่นของตัวแสงมากกว่านะครับทีนี้ค่าติดตั้งของ PV Photovoltaic หรือ Solar Cell เนี่ยอยู่ที่ 2,000 ถึง 5,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับครอบคลุมความต้องการพลังงานส่วนใหญ่ของครัวเรือนซึ่งตอนนี้ไม่ได้รวมนะครับเรื่องการจัดเก็บกับบำรุงรักษาแบตเตอรี่คือตัวเก็บไฟฟ้า รายงานข่าวบอกว่าเวียดนามเนี่ยนะครับมีทำเลที่ตั้งแสงแดดซึ่งส่วนใหญ่เป็นเขตร้อนนะครับมีศักยภาพในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะครับจากแสงอาทิตย์ได้380กิกะวัตต์ตรงนี้ถือว่าสูงกว่าเป้าหมายนะครับที่ตั้งไว้70กิกะวัตต์ที่รัฐบาลกำหนดไว้แต่เวียดนามเจอปัญหานะครับอาจจะผลิตได้บ้างแต่ปัญหาเพราะว่าเขาอยู่ชายฝั่งนะครับหันหน้าเข้าไปทางแปซิฟิก แต่ปัญหาคือระบบไฟฟ้าของเขามันไม่เสถียรนี่สิครับก็คือบางโครงการเดินหน้าต่อยังไม่ได้ปัญหาการจ่ายไฟนะครับที่ยังไม่ครอบคลุมเพียงพออีกด้วยสิ่งนี้ทำให้รัฐบาลเองก็เลยมาออกมาตรการลดหย่อนภาษีสิทธิประโยชน์อื่นๆโน้มน้าวประชาชนและธุรกิจที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์รวมถึงการนะครับพึ่งพาโครงข่ายไฟฟ้าที่ณเวลานี้เนี่ยยังคงถือว่าล้าสมัยที่เสี่ยงนะครับต่อการที่ไฟตกและไฟดับได้ทีนี้โครงการที่บอกจะมีการพัฒนาให้ดีขึ้นเป็นส่วนหนึ่งครับของแผนพัฒนากำลังไฟฟ้าฉบับที่8รัฐบาลสอดคล้องกับแผนพลังงานหมุนเวียนครับวางสัดส่วนไว้ 80% ในอีก27 ปีข้างหน้าคือปี 2050 ที่มุ่งเน้นนะครับในเรื่องการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลให้ต่ำลงหันมาใช้เรื่องของ solar power ก็คือพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมที่เป็น RE Renewable Energy รวมถึงทำให้สอดคล้องโครงการ Just Energy Transition Partnerships ซึ่งเป็นโครงการช่วยเหลือนะครับ 15,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐอย่างไรก็ตามครับการดำเนินการนี้นะครับเป็นไปอย่างล่าช้าและเจอปัญหาไฟฟ้าที่ไม่เสถียรนะครับปัจจุบันยังคงส่งผลกระทบนะครับต่อบริษัทระดับโลกไม่ใช่แค่ Intel นะครับที่เจอเข้าไปแล้วถอยไปเนี่ยยังส่งผลกระทบต่อ Apple และ Samsung รวมถึงไฟฟ้าที่ใช้ในครัวเรือนอีกด้วยครับน้องเมย์ครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ